ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถมผ้ายางนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ หลังจากเริ่มมะเขือเทศเสร็จ แล้วเราก็จะมาถม แล้วก็เคลียร์สายยางออกหมด แล้วก็ปั่นดินใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วเราก็มาปูผ้ายางนะครับ ปูผ้ายางครับ เอาผ้ายางจากข้างบนนี่นะครับ มาปู นี่นะครับ ปู ปูเสร็จแล้วก็ เราค่อยเอาผ้ายางออกไปทิ้ง นะครับ แล้วก็ลง ผ้ายางข้างบนอีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับ เทสเรียวช่วงนี้ร้อนมากนะครับ นี่นะครับกำลังปูผ้ายางกันนะครับ ปูเสร็จแล้วก็ ไปทำเฮานู้นต่อนะครับนู้นนะครับ ยังมีอีกสามเฮานะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย